กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ อาณาจักรอันแสนงดงาม มีพระราชาและพระราชินีผู้เปี่ยมด้วยเมตตา ทั้งสองพระองค์มีพระธิดาองค์น้อยนามว่าออโรรา ผู้มีรูปโฉมงดงาม ราวกับแสงอรุณในยามเช้า ในวันเฉลิมฉลองการประสูติของเจ้าหญิง เหล่านางฟ้าใจดีต่างมาร่วมอวยพร นางฟ้าองค์แรกมอบพรแห่งความงาม องค์ที่สองมอบพรแห่งเสียงอันไพเราะ แต่ก่อนที่นางฟ้าองค์สุดท้ายจะได้มอบพร แม่มดใจร้ายที่ไม่ได้รับเชิญ ก็ปรากฏกายขึ้นด้วยความโกรธแค้น นางร่ายคำสาปอันน่าสะพรึงกลัวว่า เมื่อเจ้าหญิงอายุครบ สิบหก ปี นางจะถูกเข็มของเครื่องปั่นด้ายทิ่มนิ้ว และหลับใหลไปตลอดกาล สิ้นเสียงคำสาป ทุกคนในท้องพระโรงต่างตกใจกลัว แต่นางฟ้าองค์สุดท้ายผู้ยังไม่ได้ให้พรจึงได้เอ่ยขึ้น ข้าไม่สามารถลบล้างคำสาปได้ทั้งหมด แต่ข้าสามารถบรรเทาให้เบาบางลงได้ เจ้าหญิงจะไม่หลับไปตลอดกาล แต่จะตื่นขึ้นเมื่อได้รับจุมพิตแห่งรักแท้ พระราชาทรงมีรับสั่งให้ทำลายเครื่องปั่นด้ายทั้งหมดในอาณาจักร และส่งเจ้าหญิงออโรราไปอาศัยอยู่กับเหล่านางฟ้าในกระท่อมเล็กๆ กลางป่า เพื่อให้นางปลอดภัยจากคำสาป เวลาผ่านไป เจ้าหญิงออโรราเติบโตขึ้นเป็นหญิงสาวที่งดงามและมีจิตใจดีงาม นางเป็นมิตรกับสัตว์ป่าน้อยใหญ่ จนกระทั่งวันเกิดปีที่ สิบหก ของนางมาถึง ด้วยความอยากรู้อยากเห็น นางได้แอบกลับไปยังปราสาท และเดินสำรวจไปจนพบหอคอยเก่าแก่ ที่นั่นนางได้พบกับหญิงชราคนหนึ่งกำลังปั่นด้ายอยู่ ซึ่งก็คือแม่มดใจร้ายที่ปลอมตัวมา ด้วยความไม่รู้ เจ้าหญิงจึงเผลอแตะโดนเข็มแหลมคม และคำสาปก็บังเกิดผลในทันที นางล้มลงและหลับใหลไปในทันที นางฟ้าใจดีจึงร่ายมนต์ให้ทุกคนในปราสาทหลับใหลไปพร้อมกับเจ้าหญิง เพื่อที่นางจะได้ไม่ตื่นขึ้นมาเพียงลำพัง และเสกให้เถาวัลย์หนามขึ้นปกคลุมปราสาทไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ใดเข้าไปรบกวน หลายปีผ่านไป เรื่องราวของเจ้าหญิงนิทราได้กลายเป็นตำนาน จนกระทั่งเจ้าชายหนุ่มรูปงามผู้กล้าหาญจากต่างเมืองได้เดินทางมาถึง เขาได้ยินเรื่องราว และตั้งใจที่จะปลุกเจ้าหญิงให้ตื่นขึ้น เขาฝ่าฟันเถาวัลย์หนามอันแหลมคมเข้าไปในปราสาท จนได้พบกับเจ้าหญิงออโรราที่กำลังหลับใหลอยู่บนเตียง เจ้าชายประทับใจในความงดงามของนาง และโน้มตัวลงไปมอบจุมพิตที่แสนอ่อนโยน ในทันใดนั้น ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น เจ้าหญิงออโรราลืมตาตื่นขึ้นอย่างช้าๆ พร้อมกับทุกคนในปราสาท คำสาปร้ายได้สลายไปแล้ว อาณาจักรกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เจ้าชายและเจ้าหญิงออโรราได้อภิเษกสมรส และครองรักกันอย่างมีความสุขสืบไป